สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินข้าวนำกันนะครับ พี่น้อง
นี่ตำสะไบนางจ้า แล้วก็ ลาบจ้า
ก้อย
ลาบก้อยแล้ว
ก้อยครับ
อ่อมหมูจ้า มาจ้ามากินนำกันจ้า เอาฝากช่องใหม่เพิ่นติละพ่อบุญ
ฝากช่องกับพี่น้องด้วยครับ FC ทุกคนครับ ช่อง แม่เวียงพ่อบุญครับ พาแซ่บครับ
แยกกันแยกซ่องจากลูกจ้าออกจากกันบ่าวพ่อแซ่บคือเก่า
ครับ
มาเป็นช่องของตัวเองนะจ้าฝากพี่น้องกัน
ครับ
FC ทุกคนติดตามด้วยนะจ้า
ครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ
มาจ้ามากินข้าวกับอัน
กินข้าวครับมาครับ กินข้าว
แม่เวียงพ่อบุญจ้า
เขาก็บ่ได้หนึ่งพี่น้อง
มาแต่ระยอง เมีย
ไปซื้อเขา
กินเอาก่อนเนาะมื้อนี้เนาะมื้อรุ่นจั่งสิเฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆเนาะ มาจ้ามากินนำกันจ้า
ครับ ก้อยพี่น้องก้อย ก้อยเศร้า
แซ่บอยู่พี่น้องซื้อเพิ่นกินก็แซ่บอยู่
นี่อ่อมหมูพี่น้อง
อ่อมหมู
ซื้อ เฮ็ดกินบ่ทัน
ซื้อก่อนมันสวยอยู่พี่น้องมาเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ฝนตกห้ำทาง
เป็นช่องเก่าของบ่าวพ่อแซ่บคือเก่านะครับ
จ้ะ
พ่อแม่กันเลย ได้ออกมา
แยกกันออกกันจากลูก เฮ็ด
แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่
เที่ย แม่เวียงออกไปอยู่บ้านแล้วเที่ยได้เฮ็ดเป็นของเจ้าของพี่น้อง
ยำหยังเหมือนยาย
ยำมัน ตำสะไบนาง ตำสะไบนาง
สบายนั่ง ตำ พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
พี่น้อง เป็นสายเป็นเส้นแล้ว แซ่บพี่น้องแซ่บ
อันนี้ ตำเองอยู่พี่น้อง ยังเสือ
อันนี้ยำสะไบนางตำบ่
ตำใส่ใบนาง
ตำ ของแม่เวียง เพิ่นได้ตำเองครับ ตำเฮ็ดเองกินเองครับ
แล้วกินในตู้เย็นมันมี <laughs> เหลืออย่างเดียวพี่น้อง
พี่น้อง
ก็เลยตำให้ พ่อใหญ่บุญกิน สู่พี่สู่น้องกิน มาเด้อจ้ามากินนำกัน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ฝากช่องพ่อกับแม่ด้วยจ้า เรียน วันนั้นก็บอก คอมเมนต์มาบอกจ้า
ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เป็นข้าวเช้า อันนั้น บ่าวข้อเดี๋ยวนี้เพิ่นก็
ถือฝน
ถือฝนสิเป็นไข้ครับพี่น้องทั้งสองคนเลยครับ
เออเป็นไข้ เด็กน้อยมันหัวอ่อนอยู่ หัวแข็งแต่พ่อกับแม่ไม่บ่ทันได้ไข้
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
อ่อมหมูเหรอ
อ่อมหมู
แกงหมูอ่อมหมูปะ น้ำเต็มถ้วยพี่น้อง
ไม่เว้นกินเนื้อบ่เป็น ปล่อยจะตากิน
หมูน้ำใหม่แม่
ต้มนั่น
สิหมดน้ำเด้
ต้มหมอนน้ำใหม่ไว้ เอาเพชรเอาให้
ขอบคุณบ่าวเพชรสาวมนนะครับ แม่นบ่นั่นช่องเพิ่นแม่นบ่
แม่น ช่อง บ่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานของเพิ่น
บ่
ช่วง บ่าวเพชรสาวมนน่ะเพิ่นให้น้องแล้ว เพิ่นย้ายให้น้องแล้วให้บ่าวค้อแล้ว เพิ่นให้บ่าวค้อ แม่ก็เลยมาเอา ในช่องต่อของบ่าวค้อ ออกช่องของบ่าวค้อ คืออันช่องอัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ช่อง ไอ้บ่าวเพชรสาวมนน่ะยกให้บ่าวค้อแซ่บคือเก่าจ้ะ ก็ฝากติดตาม มาเลยจ้า มีลูกโดดติดตาม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บต้องหิวเลยจ้ะ
กินประมาณนี้ครับพี่น้องข้าวเช้า คันกิน ที่5 โมงอะ มันก้ำกึ่งกับข้าวเที่ยง <coughs> มันจะเป็นข้าวแลงพุ่นล่ะมันจะเป็นข้าวเที่ยงทีเดียวเลย เดี๋ยวก้อย คลิปหน้าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ โชว์ฝีมือ พ่อบุญ
เออคือบุญสิเฮ็ดอั่น
เฮ็ดก้อย
มักเพิ่นมักกินลาบกินก้อยมักเนื้อเพิ่นมักพี่น้อง
เมื่อ บ่กินบ่
บ่กิน
บ่
เออกินเนื้อ บ่กินแต่เฮ็ดให้กินได้อยู่พี่น้อง เฮ็ดให้กินได้อยู่
เฮ็ดกินได้อยู่แม่นบ่
แต่ว่าเฮ็ดให้กินได้อยู่แต่ว่าบ่กิน
คันซื้อเนื้อมาเฮ็ดให้ได้บ่
เฮ็ดให้ได้อยู่แต่ซิมให้บ่ได้
บ่ ฝีมือครับฝีมือ
ซิมบ่เป็น
พี่น้อง โอ้ โหเจ๋งนะ
<laughs> เอาเลยจ้ะ ทำยังไงเลย เออ
โอ้ ขอติดมือพี่น้อง
พ่อกับแม่เป็นมือใหม่พี่น้อง ติ คอมเมนต์มาติมา
แซ่บคือเก่า <laughs> ต้องเบ้าข้อครับต้องเข้าเพิ่น
นี่เป็น แม่เวียงตะบุญ แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บจ้ะมันส่อง
ติดตามนะครับ
ฝากติดตามมันด้วยจ้า
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามผู้เฒ่าสองคนนี้ด้วยจ้า เออ ปืนปนคือกันล่ะ
หิวข้าวพี่น้อง
<laughs> กินกันจ้ะ
จิ้มอ่อมหมูนะ
กินเลยบ่ต้องซิมหรอก
กินเลยเห็นบ่
<laughs> กินเลย
ใส่ผักชีแบบ
อ่อมมันต้องใส่ผักชีลาวตัวตามันจะเป็นอ่อม
ได้กินใบยังใบ ผักอีเลิศพี่น้อง
เอาเลือด
นั่นมันคืออ่อมแท้คล้ายๆกับอ่อมเนื้อครับอ่อมหมูอ่อมเนื้อ
ไปเลือดผักชมพู่เฮาแหละพี่น้อง ผักชมพู่ผักชีลาว
เฮ็ดคือกันเลยครับ
มันจะเป็นอ่อม
เป็นอ่อมเนื้อ
มันจะเป็นอ่อม
อ่อมเนื้ออ่อมหมู
มันบ่เป็นอ่อม พุทธน้ำคายแขวเก็บตาย มันคือวางกันจ้ะ
หืม
มันคือว่าสดแต่น้ำคายแขวเก็บตาย อิหยังคายแขว
น้ำเลย
<laughs> น้ำคายแขว แม่ค้าหม่องไหนวะ
กับพี่น้องกินกับแม่เวียง พ่อบุญ
ตายาย
กินสองคนก็แซ่บคือเก่า
เมื่อกี้ลูกบ่อยู่นำกันสิล่ะปึ๊บพี่น้องงอมแงมงอมแงมอยู่สองตายาย
ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ แล้วก็ บ่าวเพชร สาวม่วนครับแม่นบ่
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่ขาดบ่ได้ก็
เนี่ยครับ
ขอบคุณบ่าวเพชรสาวมนต์ล่ะพี่น้อง ก็บ่มีเพิ่นก็บ่มีบ่าวคอก บ่มีอั่น น้องกีบ่มีแม่เวียงพ่อบุญ เพิ่นนี่ เพิ่นดีอีหลีพี่น้อง บ่ได้ย้องอันนี้จากใจจริงพี่น้อง
ดีหลายต้อนรับพี่น้องก็ดีดีครับ
เฮาไปหานี่ย้านแต่เฮาบ่ได้กิน
ถ้าเราได้กินอยากกินหยังซื้อให้กินอยากกินหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมด
ขอแต่อยาก จนบ่กล้าบอกว่าอยากกินพี่น้อง อยากไปไสอยากไปว่าไสพาไปเบิด
อืม
ไปคือเก่าบ่
ยำใส่ใบนาง
ยำสะบตำ ตำสะไบนาง ตำมันใส่โคก
บ่
เออยำมันใส่กะละมัง <laughs> หิวข้าวเสีย
พี่น้อง แซ่บ ห่อ5 บาทสองห่อพี่น้อง
สูตรน้ำคายแขวเบิดปีพี่น้อง ขออนุญาตเอาน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ
น้ำแดงโซดาพี่น้อง เตรียมไว้
เอาจ้ะ ฝาก FC ฝากพี่น้องทุกคนให้เด้อจ้า
ครับ
แม่เวียงพ่อบุญ พาแซ่บ
พาแซ่บครับพี่น้อง คลิปต่อๆ ไป
คลิปต่อไปก็
แซ่บตลอดครับ เพิ่นให้ยกให้แม่เวียง เพิ่นเฮ็ดสุดยอดเลย เฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดได้หมด
พาพี่พาน้องกิน พาเฮ็ดพาแซ่บเนาะ แต่คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันเนาะจ้า ฝาก FC ทุกคนด้วยเด้อจ้า ตายายสองคนจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ